สับไปก่อนหนึ่งที เก็บ stack กระโดด ลงมาปั๊บ ดู สูดนี่ครับ สับไปก่อน เก็บ stack ครับ กระโดด ลงมาหาทิศทางตอนที่เขา dash dash ปุ๊บเราสับ โอ้โหสับปุ๊บ โดดเก็บ stack สามสองหนึ่งลงมาอีกทีมีสับครับ และสับให้เลย CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ มาครับวันนี้เรามาอยู่กับ Errol นะฮะสำหรับเซตของเขานี้ผมว่าค้อนก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ผมยังไม่เคยลองเล่นเลยเออคอนเทนต์นี้เดี๋ยวเรามาทำกันนะครับมันคล้ายๆแบบเล่นโอเมนสายค้อน อ่าปลาไหลอะไรอย่างงี้มาเจอยีน่าว่ะนี่เลยดีกว่าเท้าแว้นเท้าแว้นต้นเกมก่อนนะครับแว้นแว้นแว้นฟอเป็นฟอไม่คิไม่คิโอเสียดายด้วยนะครับ ไม่คิแต่ว่าเอา Curse of Death มาเลย ลิงเอา Curse of Death มาไม่เอา Devil มาครับงงงอยู่น่าจะแบบเล่นแรงๆไปเลยแต่ปกติ late มันก็แรงอยู่แล้วนะอ่าสำหรับสายนี้นะครับ จริงๆตัวเราเล่นกับยีน่าได้ แต่ถ้าเจอแบบแข็งๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะขึ้นของกันไว้หน่อยนะครับ ลองกินรถเลยครับรองเท้าแว้นนี่เอาไว้แค่ต้นเกมเฉยๆเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนแล้ว ส่วนของ spell นะครับ flicker หรือระเบิดก็ใช้ตามสถานการณ์นะครับ แต่ว่าถ้าเอา flicker มาผมก็จะเอามาแอคนะครับ <laughs> เขาจะสับ สับสูตรกูไปละเดี๋ยวโดนลม ไม่มาครับนี่เราหลบพุ่มไว้ก่อน สับไปก่อนหนึ่งที เก็บ stack กระโดด ลงมาปั๊บ ดู สูตรนี่ครับ จริงๆ ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ ใช้สองอย่างเดียวครับ ตัดไฮไลท์ว่ะ <laughs> สองก่อนอ่า skill สองนะครับ เวลาตีแล้วตอนที่มันคลั่งคล้ายๆกับโอเมนก็จะลด cooldown skill สอง skill หนึ่งให้นะครับนี่มันลด skill สองให้ โอเมนมันได้ทั้ง skill หนึ่ง skill สองนะครับแล้วก็สับบิโลเก็บงานเพื่อน สวย เลดเลยตอนนี้ เราจะโดนลุมว่ะ สับไปก่อนเก็บสแต็กครับกระโดด ลงมาหาทิศทางตอนที่เขาแดด แดดปุ๊บเราสับ โอ้ยเกือบเหลืองนี่มีแท่นกระโดดกูไปละไกปู อ่ะสับก่อนนะครับ สามสองหนึ่งลดลดเร็วมากแล้ว skill สองถ้าเราได้ติดคลั่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ดูดเลือดได้นิดหน่อย นี่ผมเปลี่ยนเป็นรองเท้ากันซีซีเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเจาะมาก่อนนะพวกลองกินุสเอาถ้าเจอแบบ ตัวเทรดเทรดแบบยีน่านะครับก็เล่นลองกินุสดีกว่าถ้าเจอตัวบางแบบเคนหมีแพนด้าอะไรอย่างเงี้ยออกโบเคนก็ได้นะครับแต่ยุคนี้มันไม่ค่อยออกกันแล้วเจอแต่แบบ สายแท้งๆนะครับสาย tank fighter ทั้งนั้นเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
นี่ อย่าไปเดินชิดนะครับ ถ้าตอนกลับอย่าไปเดินชิดขอบแถวนี้นะนี่แถวนี้ให้เดินแถวนี้พอ มันจะโดนตอดเลือดนะครับ ถ้าเราเดินชิดจะโดนคอมโบหนึ่งแน่นอน แล้วก็นี่ครับ เคยลองเป็นสายทารอนเลยนะแต่ทารอนไม่ค่อยเก่งนะสำหรับตัวของเออร์รอนะฮะ สับ จริงเคยลองเป็นสายทารอนแล้วรู้สึกว่า สายออมนิอาร์มยังดีกว่า นี่ก็จะเป็นรูนแบบเจาะร้อยเลยนะครับ ลองสับดูเผื่อเขาอยู่ในพุ่ม แต่ว่าไม่ได้อยู่แล้ววิโลกูแบบเอาจัดครับ
An enemy has been defeated.
ฉลามกูเวอร์จัดอะ เอายีน่าดีกว่าน่าจะง่ายกว่าครับง่ายกว่าลอเรียว
ป้อมเลนกลางของเรา
ลอเรียวเดี๋ยวมันหลบเดี๋ยวมันอะไรก็ไม่รู้
ถูกสานต่อ
เวลาที่เรา ulti กระโดดขึ้นฟ้านะครับให้พยายามเก็บ stack กับคนนะครับ มันก็จะลด cooldown skill สองได้เหมือนกัน สับ นี่โดด อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงก็กลับมาใช้ได้แล้วนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวตอนที่เรามี Diminish ชง Miniture เพิ่มเข้ามาลด cooldown มันก็จะใช้ง่ายขึ้นแล้วช่วงประมาณกลางเกม ไอ้นี่ก็ยิงกูจังเลยเนี่ยข้างล่างเนี่ย หลบครับ ใส่ครับ สับครับ บับ เก็บ stack ลมทำอะไรได้ใช่ไหมเหมือนกับหนึ่งแล้วก็ครั้งที่สองนะครับมันจะพุ่งเข้าไปตีเลยพุ่งเข้าไปตีเลยนะครับ
An enemy has been defeated.
สับ ปึ๊บโดดเก็บ stack สามสองหนึ่งลงมาอีกทีมีสับครับ และสับให้เลย ถ้าเก็บตั้งแต่ตอนแรกๆมันก็จะสับง่ายหน่อย skill สองมันจะวนมาเร็วหน่อยนะครับแต่ถ้าแบบเก็บพลาด สักสองสองทีขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะสับยากขึ้นถ้าลงมาอีกทีนะมันจะสับไม่ค่อยได้ครับต้องรออีกสักพักหนึ่ง
Destroyed a tower. Your team has destroyed a
แดดแบบนั้นแหละโอ้โหแล้วสับอย่างแรงครับรอ ขอขอ
An enemy has been defeated.
เออเบน เบนก็ได้วะ เก็บ stack เลยจ้าพี่ดองลงมาปาบก็ให้ครับลิงจ่อรอเจี๊ยบ
Your team has destroyed a tower.
สับอีกที เริ่มโหดแล้วนะครับ ได้ค้อนมานี่เริ่ม เริ่มกลายร่างแล้ว เป็นอาสูร ความเร็วก็เฉยๆครับไม่ได้เน้นแรงเอ้ยเน้นเร็วเท่าไหร่ เราเน้นสโลว์ด้วย ให้เขาหนีนะหนียากได้นิดนึง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ค้อนปุ๊บค้อนปุ๊บนี่ดีกว่า จริงๆเลทผมว่าผมมันจะขึ้นไอ้นี่ซะหน่อยนะครับอ่าโอดินวิวเอาไว้กันจีน่านิดนึงแล้วก็ลิงตอน burst นะครับเราจะตายไวมาก โอ้โห ซุปเปอร์ตีเพื่อนเปิด ulti ให้เลยครับแถวนี้เยอะจัด ตอนนี้เลือดเรา น้อยกว่านิดนึงนะครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เซตนี้ระวังไว้โดนยีน่าแอบดัก burst นี่ก็ตายได้เหมือนกันนะครับ พวกลิงอะไรอย่างเงี้ย
An enemy has
ลิงไม่ติดขี้เลยว่ะน้อง
An ally has been defeated.
ดวงสวยจัด โอ้คิมมันก็เดินไหวไหวดิ มาแล้วครับดิบริเชอร์
Your team has destroyed a tower.
อื ม ต้องกดให้ไวอ่ะถ้าโดนแบบโดนดักก็ต้องกดให้ไวอ่ะไม่งั้นตายเนี่ย ของดีกว่า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ว้าวบ๊อบแดงนี่สองไว้ก่อนสองไว้ก่อนคอหนึ่งทีครับ มาหรือเปล่า สับเพื่อลาดครับ มาแล้ว เอาเลยดีกว่า เอาละ เจ็ดประจันบาน เอาไปหนึ่ง เอาไปสองแน่นอน โอ้ไม่ไม่ไหวไม่ไหว
Legendary! Shut down!
นึกว่าจะไหวว่ะ กูไม่ไหว
An enemy has been defeated.
โอ้หลาม
Double kill!
หลามแม่งเล่นต้นเกมโหดเกิน
An enemy has been defeated.
สิบนาที จบเกม
Victory!
โอเคครับ ประมาณนี้ที่ผมจะรีวิวสำหรับตัวของคอนกับเออร์รอลนะครับ ผมก็ว่า รู้สึกดีกว่าทารอนนะ ผมเคยเล่นสายนี้อยู่ ตอนนั้น test เหมือนกับริปโป้ด้วยมั้ง แต่ผมว่า ไอ้นี่น่าจะดีกว่า เออ ดีกว่าทารอนนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า